สวัสดีครับ วันนี้ผมโบ๊ทขึ้นกันก็จะมารีวิวรถถังที่ชื่อว่า IS-6 นี่นั่นเองนะครับ ถ้างั้นเรามาเริ่มจากประวัติของรถถังคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ คือว่ารถถังคันนี้คือรถถังหนัก สร้างโดยประเทศรัสเซียนะครับ เริ่มพัฒนาขึ้นในปี 1944 นะครับ โดยที่ภายในอีก1ปีต่อมาก็ได้สร้างรถถังแบบจำลองขึ้นมา2คัน โดยที่รถถัง IS-6 นี้ต่างกับรถถัง IS กับ IS-3 ที่มีอยู่นั่นก็คือ รถถังคันนี้ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไฟฟ้า ซึ่งเป็นระบบที่รถถังเยอรมันใช้อยู่ ข้อดีก็คือช่วยให้การขับเคลื่อนและการเข้าโค้งของรถถังคันนี้ราบรื่นขึ้น ถ้าเทียบกับระบบของรถถังของโซเวียตที่ใช้อยู่ในสมัยนั้น ปืนที่ติดอยู่ในรถถังแบบจำลองนะครับ ก็คือปืนที่มีขนาด 122 มิลลิเมตรแต่ก็มีแผนการที่ว่าจะติดปืนขนาด 152 มิลลิเมตร ก็เสียดายอยู่นะครับ ถ้าเกิด World of Tank รถถังคันนี้ได้ปืน 152 เซนติเมตร ก็คงจะเป็นรถถังที่ดีที่สุด ถ้าเกิดเทียบกับรถถังหนักระดับ 8 คันอื่นในเกมนี้นะครับ หลังจากที่แบบจำลองถูกสร้างเสร็จแล้วก็ได้มีการเทสรถคันนี้ ซึ่งเทียบกับรถถัง IS-3 ซึ่งเป็นรถถังหนักของรัสเซียที่ดีที่สุดในช่วงสมัยนั้น โดยที่ว่ามีความเร็วและความหนาของเกราะเทียบเท่ากับรถถัง IS-3 เลยนะครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งที่ทำให้มันไม่ได้รับอนุมัติให้ออกสร้างจริงๆ ก็ด้วยที่ว่าระบบขับเคลื่อนที่ใช้ระบบไฟฟ้านั้น มันมีข้อเสียอยู่เหมือนกัน ก็เพราะว่าถึงมันจะช่วยให้การขับเคลื่อนและการเข้าโค้งนั้นสบายขึ้น แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่ที่ความซับซ้อนในการสร้างมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากกว่าระบบเก่าที่รัฐโซเวียตใช้อยู่ และมันยังใช้เนื้อที่มากเกินไป เพราะว่ามันจำเป็นต้องมีระบบระบายความร้อนติดอยู่ด้วย ทำให้ยากต่อการดูแลรักษาและผลิต และสุดท้ายโปรเจกต์ IS-6 ก็ถูก cancel ไป มันก็คือความแตกต่างในการพัฒนารถถังระหว่างประเทศโซเวียตและประเทศเยอรมนีในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับ โดยที่ว่า ประเทศเยอรมนีนั้นจะพัฒนารถถังแบบที่ว่ารถถังของเรานั้นจะต้องเป็น รถถังที่ทันสมัยที่สุด จะต้องมีอุปกรณ์ที่ มีความซับซ้อนมากและสามารถใช้ได้ดี แต่ว่าของ ประเทศโซเวียตนั้น ก็จะเป็นตรงข้ามกันเลยก็คือรถถังของเราจะต้องเรียบง่าย สามารถผลิตได้ จำนวนมากในเวลาที่สั้น แล้วก็ใช้งบในการสร้างจำนวนน้อยที่สุด มันก็คือข้อได้เปรียบของรัสเซียนะครับ ถึงแม้ว่ารถถังของ เราจะด้อยกว่า หรืออาจจะดีไม่เท่ากับรถถังของเยอรมัน แต่ว่าเราสามารถสร้างมันออกมาได้ด้วยความเร็วสูง และสามารถแทนที่รถถังเก่าได้เร็วกว่าของเยอรมัน ทำให้ประเทศรัสเซียชนะเยอรมันได้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับ นี่ก็คือประวัติของรถถัง IS-6 นะครับ แล้วก็มาดูกันเลยว่าในเกม World of Tank นี้ รถถังคันนี้มีความสามารถเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกก็คือรถถัง IS-6 นี้เป็นรถถังหนัก ระดับ 8 ที่สร้างโดยโซเวียตนะครับ คุณสมบัติอย่างแรกก็มีอยู่ที่ความทนทานนั้น มีถึง 1,550 ซึ่ง ถือว่าโอเคสำหรับรถถังหนักระดับ 8 แล้วก็ความเร็ว รถถังคันนี้มีน้ำหนัก 52 ตัน แล้วก็ มีแรงม้า 700 ก็ถือว่า ดีกว่ารถถังระดับ 8 คันอื่นเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่มากสักเท่าไหร่ ความสามารถในการหมุนตัวก็มีอยู่ที่ 26 องศาต่อวินาทีนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างต่ำ ถ้าเกิดว่ามีรถถังเบาหรือรถถังกลาง บุก เข้ามาโจมตีเราจากด้านข้าง เราอาจจะหมุนตัวและชี้ปืนไปทางเขาไม่ทันนะครับ เราก็มาดูปืนของรถถังคันนี้ดีกว่านะครับ ก็คือว่าปืนนี้มีขนาด 122 มิลลิเมตร ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อด้อยของรถถังคันนี้อยู่นะฮะ ก็เพราะว่าปืนคันนี้ถึงจะเป็นปืนระดับ 8 แต่รถถังโซเวียตระดับ 7 บางคัน ก็มีปืนนี้อยู่ นั่นคือรถถัง IS-1 นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น เวอร์ชั่นต่างกัน แต่ว่าความสามารถก็ใกล้เคียงกันนะฮะ มันต่างกันตรงที่ว่าของ IS-6 นั้นสามารถยิงได้เร็วกว่าของ IS-1 ประมาณ 1 หรือ 2 วินาทีเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ ความเสียหายนั้นถือว่าค่อนข้างดีฮะ ทำความเสียหายตอนนั้นได้ถึง 390 แต่ว่าที่เป็นจุดอ่อนก็คือความสามารถในการเจาะเกราะ สำหรับกระสุนธรรมดาถือว่า มีแรงเจาะเกราะเพียงแค่ 175 มิลลิเมตรเท่านั้น ถ้าเกิดเทียบกับรถถังคันอื่นนั้นมี ความสามารถในการเจาะเกราะ ประมาณ 200 ถึง 250 ประมาณนั้นนะฮะก็ถือว่า มีต่ำกว่ารถถังหนักระดับ 8 คันอื่นที่อยู่ในเกมนี้ ส่วนความแม่นยำและความเร็วในการเล็งนั้นก็ถือว่าค่อนข้างแย่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นปืนนี้ควรจะใช้ในระยะประชิดมากกว่า ถ้าเกิดอยู่ในระยะกลางเราอาจจะไม่สามารถ เล็ง จุดอ่อนของศัตรูได้เลยนะฮะ สุดท้ายแล้วก็มาดูความหนาของเกราะของรถถังคันนี้กันดีกว่านะครับ โดยที่ว่า เกราะหน้าของตัวถังมีความหนา 100 ส่วนเกราะข้างมีความหนา 100 มิลลิเมตร แล้วก็เกราะหลังมีความหนา 60 มิลลิเมตรฮะ ส่วนเกราะที่ป้อมปืนเกราะหน้ามี 150 มิลลิเมตร เกราะข้างๆมี 150 มิลลิเมตรเหมือนกัน และสุดท้ายเกราะหลังก็มีความหนา 100 มิลลิเมตร ซึ่งดูจาก ใน status นี้ เราดูเหมือนว่า เกราะค่อนข้างจะบางนะครับ เพราะว่ารถถังนี้จำเป็นต้องสู้กับรถถังที่มีความสามารถในการเจาะตั้งแต่ 200 ถึง 250 ขึ้นไป เพราะฉะนั้น เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเกราะของรถถังนี่ ทำงานกันยังไง เอาละครับ ผมก็ขอใช้โปรแกรม Tank Inspector นะฮะในการแสดงให้เห็นว่าความหนาที่แท้จริงของรถถังนี้มันมีความหนาเท่าไหร่ และเท่าที่เราดูก็คือเกราะหน้านี่นะฮะมีความหนาเพียงแค่ 100 มิลลิเมตรเท่านั้น และก็ยังมีจุดอ่อนตรงที่ว่า ช่องทางเข้าของคนขับนะฮะมีความหนาแค่ 90 แต่ว่าเกราะข้างล่างของเรา นั้นมีความหนาถึง 120 แต่ก็ยังหนาไม่พอที่จะเด้งกระสุนที่มีความ สามารถในการเจาะ 200 ขึ้นไปได้ฮะ ถ้าที่เราดูก็คือ ดูตรงนี้นะครับก็คือความหนาที่แท้จริงของเกราะ ดูจากถ้าเกิดเจาะเกราะจาก 90 องศา เกราะหน้าของเราก็จะมีเพียงแค่ 100 มิลลิเมตรเท่านั้นนะฮะ แต่ว่า เกราะของรถถังนั้น จะสามารถทำให้หนาขึ้นได้ก็คือ จะต้องเพิ่มองศาในการเข้ายิงนะฮะก็คือใช้ยิงตรงนี้ และรถถังคันนี้มีองศาที่ยอดเยี่ยมมากก็คือ มีถึงประมาณ 60 ถึง 65 องศาเลย ก็คือสามารถเอียงเกาะหน้าได้ ตั้งแต่ ถึง 65 องศา เพราะฉะนั้นจากเกราะที่มีความหนาเพียงแค่ 100 ก็เพิ่มขึ้นมากลายเป็นตั้งแต่ 175 ถึง 200 เลยฮะ ได้ถึง 190 นะฮะ ส่วนเกราะล่างของเราก็จาก 120 กลายเป็น 200 กว่า 220 นะฮะ ส่วนจุดอ่อนของเราก็ยัง บางอยู่เพียงแค่ 160 ถึง 180 เท่านั้น นี่คือการ เอียงของที่รถจะทำให้เราตลอดนะฮะ แต่ว่าเราสามารถเอียง เกราะเพิ่มขึ้นไปอีกได้ด้วยการเอียงข้างๆอย่างนี้ ให้ศัตรูเห็นเกาะข้างของเราบางส่วนแล้วก็เกาะหน้าของเราบางส่วนด้วย ก็ เอียงประมาณเท่านี้ฮะแล้วก็เล็งปืน ประมาณนี้นะฮะ ก็คือว่าเกาะเราจาก100ก็เพิ่มกลายเป็น230ถึง220เลยส่วนจุดอ่อนของเราก็ เพิ่มขึ้นมา จากเด้ง กลายเป็นเด้งทันทีหรือว่า ประมาณ200นั่นเองนะฮะ ส่วนเกาะล่างของเราก็คือจะเป็นจุดที่ จะกระสุนจะเด้งนั้นออกทันทีนะฮะไม่ว่าจะ เจาะได้แรงเท่าไหร่ ส่วนเกาะข้างๆของเราจาก100ก็กลายเป็นจุดที่เกาะ กระสุนจะเด้งออกทันทีนะฮะ เพราะฉะนั้น เราควรจะเอียง ปืนอย่าง เอียงรถถังของเราอย่างนี้นะฮะแต่ว่าเราก็ยังมีจุดอ่อนอยู่ก็คือเกาะตรงกลางระหว่างเกาะหน้ากับเกาะหลังเกาะข้างของเรานั่นเอง ก็คือจะมีความหนาประมาณ บางจุดก็มีเพียงแค่150แต่บางจุดก็มีประมาณ200นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดต่อสู้กับรถถังหนักระดับ8ก็เขาสามารถเจาะเกาะ บริเวณนี้ของเราได้เพราะฉะนั้น ตอนเขากำลังจะยิงมาแล้วก็พยายามหลบซ้ายหลบขวาหรือว่า ใช้ตึกหรือใช้ก้อนหินในการบัง เกาะบริเวณนี้นะฮะ ส่วนเกาะ ของป้อมปืนของเรา ที่เห็นอยู่ก็คือมันมีแค่150แต่ว่า เกาะที่กันปืนของเราอยู่นั้นมันมีเป็น2ชั้นนะมีเกาะของปืนแล้วก็เกาะของป้อมปืนอีก ชั้นหนึ่งก็คือเพิ่มความหนาเข้าไปได้ตั้งแต่350ถึง400เลย ก็คือแทบไม่มีรถถังคันไหนเจาะได้นั่นเอง แต่ก็มีจุดอ่อนก็คือมีรูอยู่บริเวณนี้ฮะที่มีเกาะ150อยู่ข้างหน้าแต่ว่าเกาะข้างหลังมีศูนย์นะ ส่วนแก้มข้างซ้ายของเรา ก็คือ ตั้งแต่200กว่าถึง300เลยฮะ ก็คือ แทบจะเจาะไม่ได้เลยส่วนแก้มขวาของเราก็ พอๆกับแก้มซ้ายฮะแต่ว่ายังมีจุดอ่อนอยู่ก็คือบริเวณนี้ไม่มีเกาะปืนที่คอยคุ้มกันเอาไว้เนี่ย ก็เหมือนกับเป็น จุดอ่อนอีกจุดหนึ่งแต่ว่าเป็นจุดอ่อนที่ค่อนข้างเล็กนะฮะ บางทีเขาอาจจะยิงโดน เกาะปืนของเราหรือว่ายิงโดนแก้มของเราเนี่ย เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ยิงบริเวณนี้ฮะคือทางเข้าของ Commander แล้วก็คนยิงนะ ซึ่งมันค่อนข้างจะแบนแล้วก็ บางด้วย เพราะว่ามันบางเพียงแค่150เท่านั้น แต่ว่าถึงจะเป็นจุดอ่อนแต่ว่ามันเป็นจุดอ่อนที่ค่อนข้างเตี้ยนะฮะถ้าเกิดเทียบกับรถถังคันอื่น ส่วนจุดอ่อนจุดสุดท้ายนั้นนะครับก็คือ เกาะตรงหัวของป้อมปืนเนี่ยฮะ ถึงว่ามันจะ เอียงในองศาถึง85องศาก็ตามแต่ว่า ความหนาของมันมีเพียงแค่30มิลลิเมตรนะครับ ก็คือว่า กระสุนส่วนใหญ่จะสามารถเจาะได้ด้วยซ้ำก็เพราะว่า มันหนาเพียงแค่ 30 มิลลิเมตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นความหนาที่แท้จริงมันก็อยู่ประมาณ 56 เองนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดศัตรูกำลังยิงจุดอ่อนตรงทางเข้า ของ commander ของเราอยู่ บางทีเราอาจจะโชคร้ายกระสุน เปลี่ยนวิถีไปโดน เกาะบนของป้อมปืนเรานะ ก็อาจจะ ทะลุได้ก็ได้ ต่อไปเราจะดูยังไงว่าเราเอียง เกาะของเราให้เหมาะสมแล้ว แล้วก็ดูจากที่ว่าปืนของเราเนี่ยนะครับ มันกำลังชี้ปืนของเราที่กำลังชี้ไปหาศัตรูเนี่ยฮะ อันเนี้ยชี้ไปตรงกลางของเกาะกลางของเราบริเวณตรงกลางกลางนี่นะฮะ ระหว่างเกาะหน้าและเกาะข้างของเรา เพราะฉะนั้นก็ทำให้รู้ว่า เป็นตัวกำหนดว่าเกาะของเราเนี่ยเอียงพอดีแล้ว ต่อไปนะครับ ผมก็จะโชว์รีเพลย์ว่าเราควรจะทำยังไงให้ บังจุดอ่อนของเราให้ได้มากที่สุด โดยที่ สามารถต่อสู้กับ ศัตรูที่มีแรงเจาะตั้งแต่ 200 ขึ้นไปได้นะฮะ มาดูกันเลย เอาละครับ นี่ก็เป็น replay ที่ผมเล่นใน map Lakeview นะครับ โดยที่แผนที่นี้จะมี ทางจู่โจมให้ได้ 3 ทางนะครับ คือทางซ้ายนั้น จะเป็นของรถถังเบาและรถถังกลางบุกเข้าไป ส่วนจะมีรถถังยิงไกลคอยสนับสนุนอยู่ข้างหลังนะครับ คอยยิงข้ามกำแพงเข้าไปหรือว่ายิงเข้าไปในเมืองนะครับ ส่วนรถถังเบาจะเข้าไปตรงกลางแล้วคอยตรวจหารถถังคันใหญ่ที่กำลังเข้าไปในเมืองนะครับ ส่วนรถถังคันใหญ่ก็จะ รวมตัวกันแล้วก็บุกเข้าโจมตีเข้าไปในเมืองนะฮะ อย่างที่ผมกำลังขับเข้าไปอยู่ ก็นี่ฮะ ก็ดูปกติดีก็คือมีรถถัง AMS ก็คือรถถังเบาของฝรั่งเศสนะฮะ บุกเข้าไปตรงกลางแล้วพยายาม ชี้หาตัวรถถังหนักที่ เข้าไปในเมืองฮะ ก็เริ่มพบบ้างแล้ว เนี่ยฮะ ก็พบหลายคันเลยทีเดียว ถ้าเกิดมีรถถังต่อต้านรถถังคอยแคมป์อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ก็สามารถช่วยยิงได้ตอนนี้เลยนะฮะ แต่เสียดายที่ไม่มีใคร แต่ก็โชคดีฮะ ที่เห็นหมด ผมก็รู้ว่าผมจะต้องเข้าไปสู้กับรถถังคันไหนบ้าง ก็ ถือว่าเป็นประโยชน์แก่ทีมเราให้อย่างมากเลยนะฮะ แล้วก็ <laughs> ปกติตอนผมขับในช่วงแรกๆนี่ผมก็จะดูแต่แมปนะฮะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มอง <laughs> ทางขับไปไหนก็ชนรถถังคันกลางไป ก็ถ้าเกิดชนใครก็ขอโทษด้วยนะฮะ ก็เป็น กิริยาสุภาพดี ต่อไปก็พยายามเข้าไปแต่ว่ารถถังหนัก50ตันนั้น โดนหยุดด้วย อิฐเพียงแค่ไม่กี่ก้อน <laughs> ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น กล่องไม้ก็หยุดไม่ได้รถ ปกติก็หยุดไม่ได้แต่ว่าทางเดินไม้เนี่ย หยุดรถถังได้ แล้วคอยออกมา คอยเอียง เอาไว้นะฮะผมเห็นเขาแล้วแต่เขาเป็นรถถังระดับ9ผมก็ไม่อยากเสี่ยงจะโดนยิงก็เลยรีบยิงแล้วก็ถอยกลับมาทันที แต่ตอนนี้นะฮะคือว่า ผมอยู่ตรงนี้นานๆไม่ได้เพราะว่ารถถังหนักรถถังยิงไกลนะฮะอาจจะยิงเข้ามาจากอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ เพราะว่ารถถังยิงไกลเขาชอบแคมป์อยู่แถวนี้นะฮะแล้วก็อาจจะยิงเข้ามาในตัวเมืองได้ผมก็เลยต้องใช้โบเนี่ยฮะ ในการหลบ แล้วก็ในจุดธงก็มี รถถังหยุดแล้วผมก็ต้องเข้าไปขัดขวางในการเก็บธงนะฮะเมื่อตะกี้ที่ผมไม่ได้ยิงเขาเพราะว่าผมเห็นแต่ป้อมปืนของเขานะครับก็คือ เก็บกระสุนไว้ยิงเองดีกว่าอันที่สองนั้นก็ยิงพลาดนะฮะตอนนี้ก็ผมขอหยุดรีเพลย์สักพักนะครับเพราะว่าผมจะบอกวิธีให้ว่าผมซ่อนจุดอ่อนของผมยังไงก็คือผมใช้โบนี้ฮะ คอยซ่อนเกาะกลางของผมเอาไว้เห็นไหมฮะ ศัตรูจะเห็นแต่เกาะหน้าของผมเท่านั้น เขาไม่เห็นเกาะกลางของผมเลย เพราะฉะนั้นก็เขายิงมายังไงก็แทบไม่มีโอกาสยิงเข้านะฮะ อันนี้ก็ยิงเกาะบนของเขาแต่ว่าผมอยู่สูงกว่าเขาตอนยิงลงไปทำให้มุมองศามันลดลงได้ฮะผมก็เลยเจาะได้ แต่ครั้งที่สองนั้นรู้สึกว่ากระสุนจะ เลี้ยวออกนะฮะก็คือ ข้อเสียของปืนนี้คือยิงขนาดระยะนี้ก็ ยิงจุดอ่อนก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะฮะ ส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถ ยิงจุดอ่อนได้อย่างแม่นยำ ก็คอย นะฮะ ขนาดยิงจุดอ่อนตรงทางเข้า commander ของเขาผมก็ยังยิงไม่โดนเพราะว่า นัดแรกก็เอียงลง ส่วนนัดนี้ก็ไม่โดนด้วยซ้ำก็คือข้อเสียของปืนนัดนี้ แต่ก็เขายิงกระสุนธรรมดามานัดหนึ่งแล้วก็กระสุน พิเศษอีก2นัดแต่เขาก็ยิงผมไม่เข้าเลย พอนัดที่4นัดที่5นะฮะเขาใช้กระสุนระเบิดก็พอเสียหายได้บ้าง แต่ก็ถือว่าน้อยฮะถ้าเกิดเทียบกับ เลือดของผมแล้ว ในที่สุดผมก็เจาะจุดอ่อนของเขาโดนนะฮะก็ต้องใช้ ตั้ง 3-4 นัดก็จะยิงโดนนัดหนึ่งตอนนี้เขาก็เริ่มถอยนะฮะผมก็เลยยิงจุดอ่อนไม่ได้พยายามยิงเกาะบน แต่รู้สึกว่ารถ กระสุนของเราจะเอียงไปออกข้างนอกฮะ ก็เลยยิงโดนตีนตะขาบเขาแทน เขาก็ถอยไปแล้ว แต่ก็หยุดอยู่ผมก็ใช้เวลายิงเล็งเขานั่งนานเนี่ย แต่สุดท้ายก็ยิงโดนจุดอ่อนมันก็ได้ ตอนนี้ผมกะว่าจะยิง รถถังไทเกอร์2คันข้างหน้านะฮะ แต่ก็ไปเจอ WZ 120ก่อน ก็เจาะเกาะหลังเขาได้สบายๆฮะ แต่เขาก็ถอยไปแล้วผมก็ยิงไม่ได้ และนี่ฮะถ้าเกิดจะยิงไทเกอร์2ก็ให้ยิงเกาะบนของเขา เพราะว่าบางมาก แล้วผมก็ยิงจากที่สูงด้วย องศาก็ยิงลดลงเข้าไปใหญ่ นัดแรกนัดที่2ก็ยิงเข้าได้ก็เพราะว่าเป็นเป้าที่ค่อนข้างใหญ่ถึงปืนไม่แม่นก็สามารถยิงเข้าสบายๆ ตอนนี้ก็ ยิงเขาได้แทบจะยิงไม่ได้ฮะ เพราะว่าเขามี ตึกบังอยู่ แต่ก็ พยายามดึงจุดอ่อนเขาไว้ให้ได้นะฮะถึงปืนจะไม่แม่นแต่สุดท้ายเดี๋ยวก็ยิงโดนอยู่ดี นะฮะก็โชคดีอยู่เหมือนกันที่ยิงปืน อันนั้นโดน ก็พยายามเอียงเกาะเข้าไว้ฮะอย่าให้เขาเจาะได้ เสียดายเขารีบเข้าไปก่อนผมเล็งไม่ทันก็ ยิงโดน ตึกไปก่อน ส่วนเจอไทเกอร์2เกาะข้างๆก็ยิงสบายแต่ว่าเสียดายเพื่อนยิงไปก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ฆ่าได้ก็คือว่าฆ่าได้ ต่อไปผมไม่ควรจะอยู่ตรงนี้เลยฮะควรจะหนีไปตั้งนานแล้ว เพราะว่าอยู่ตรงนั้นมี รถถังคันเล็กคอยยิงเข้ามาจากอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็มี T69 อยู่ข้างๆนี้ ก็โดนเขายิงไปหลายนัดอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ผมควรจะลงไปอยู่ข้างล่างกับเพื่อน IS-3 ข้างล่างนั้นได้แล้วฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็โดนยิงตีนน้ำขาดหลุด ก็เคลื่อนไหวไปไหนได้ ก็ต้องรีบ วิ่งลงมาฮะ แต่ก็เป็นห่วงเหมือนกันว่า T69 อาจจะยิงโดนเราเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดจะยิง T49 พยายามยิงตรงแก้มนะฮะ แต่ก็ถ้าเกิดเขาจะให้ ตรงข้างของป้อมปืนเขาผมก็ ยอมที่จะยิงให้ ตอนนี้ข่าวดีก็คือว่า คนส่วนใหญ่ที่ศัตรูส่วนใหญ่ที่เข้ามาในเมืองก็ถูกทำลายเกือบหมดแล้วแต่ ข่าวร้ายก็คือว่าผมเหลือกระสุนพิเศษเพียงแค่2นัดฮะ แล้วก็กระสุนระเบิดอีก5นัด ก็กระสุนทอง ยิงเข้าทั้งข้างถ้าเกิดใช้กระสุนธรรมดาก็สามารถเจาะได้ฮะก็เสียดายอยู่เหมือนกัน ส่วนนัดที่2นี่ก็ ทำลายเขาได้ และสุดท้ายผมก็เหลือแต่กระสุนระเบิดแค่5นัดนี่ฮะ และกระสุนระเบิดนี่มีไว้สำหรับยิง เกาะที่ค่อนข้างบางหรือว่าเกาะที่ไม่เป็น2ชั้นนะฮะ แต่ว่าผมไปเจอ T32 คันนี้ ก็มีทางเลือกให้2ทางก็คือยิงเกาะหน้าที่ค่อนข้างหนาหรือว่ายิงเกาะข้างที่บางอยู่หน่อยแต่ว่า เขามีตีนตะขาบคอยเป็นเกาะเสริมให้ฮะ ผมก็เจาะแทบไม่เข้าเลยถ้าเกิดเป็นกระสุนธรรมดาป่านนี้เขาคงตายไปแล้วฮะ เพราะว่ากระสุนระเบิดยิงเข้าตีนตะขาบ ทำความเสียหายได้ไม่ได้มากเท่าไหร่ ถ้าเกิดยังเหลือกระสุนธรรมดาอยู่ป่านนี้เขาก็คงตายไปแล้ว นะครับสุดท้ายผมก็พยายามเข้าไปหา WZ120 นี้ แต่ก็เข้าไป แต่ก็มีแต่กระสุนระเบิดก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ แต่ก็เพื่อน เราก็มาฆ่าเขาก่อนแล้ว ผมก็ สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ ก็นี่นะครับก็คือ รถ IS-6 นั่นเอง แบบนี้ผมทำความเสียหายได้ 4,100 ก็ค่อนข้างดีนะฮะสำหรับรถถังระดับ 8 ที่ต้องสู้กับรถถังระดับ 9 ก็นี่แหละครับรถถัง IS-6 ตอนผมขับมันก็สนุกดี สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมนะครับแล้วก็เจอกันคราวหน้านะครับขอบคุณครับ